คุณอยู่กับผมแจ็ค The Ghost วันนี้ผมจะมาเล่าถึง toxic สี่ อย่างที่จะทำให้คุณกลายเป็นเปรตครับ หนึ่ง ใช้คำหยาบด่าทอกับเพื่อนร่วมทีม
เก่งมากแม่งไม่เล่นเองไง
และศัตรู
ยาวไป
ระวัง
กูเล่น
ตายไป
ขึ้นมา
จะกลายเป็นเปรต สอง การตีพ่อตีแม่หรือไม่พอใจในการที่พ่อแม่ใช้ให้ไปล้างจานใช้ให้ไปซื้อของระวังตายไปจะกลายเป็นเปรต สาม การลักเล็กขโมยน้อยหรือการขโมยคลิปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การขโมยของมีค่าหรือว่าสิ่งของต่างๆระวังตายไปจะกลายเป็นเปรต สี่ การไม่ช่วยเหลือคนอื่นหรือเอาประโยชน์แต่เพียงผู้เดียวเช่นการโยนเกมหรือ เอ เอฟ เค ระวังตายไปจะกลายเป็นเปรต สิบสาม กันยาล็อกอินเข้า RoV รับฟรีสกินเปรต Ybneth เข้าเกมเลย